กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็ มาอยู่วัดป่านาคาธิบดีศรีสุโธพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่นครไกสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อ่าอย่างก็ที่พี่น้องรู้กันดีเนาะว่าเราอันได้ มีซองพี่น้องเอ้ยที่พี่น้องรับบริจาคมา อ่าจำนวนยี่สิบซองพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่เตียงก็ได้รวบรวมอ่าเอามา ครบจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มาบ่ทันงานเพิ่นเพราะว่างานเพิ่นก็จัดไปมื้อ มื้อวานนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้บ่เตียงก็มานำหลัง เพราะว่าถ้ารอทางอันน่ะ เอื้อยลิลี่เนาะเพิ่นฝากเงินมาผ่านทางบ่จันก็เลยเอามาทีเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนบ่เตียงสิเอาไปมอบเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องอ่านชื่ออ่านเสียง อ่าว่ามีไผแหน่อยู่ในซองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซองผู้เพิ่นที่ร่วมบริจาคมานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็จำนวนหลายอยู่พอสมควรนะพี่น้องเอ้ยจับเบิ่งก็ หนาๆอยู่สิหลายหมื่นอยู่ดอกเนาะ <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> อันดับแรกเนาะบ่เตียงก็สิอ่านอันน่ะ ให้พี่ให้น้องฟัง ซาวซองนี่แหละว่ามีไผแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขอโทษขออภัยบางทีก็ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยก็ เขียนภาษาไทยมาบางทีบ่เตียงก็มันก็บ่อยากได้เบิดปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวใดมันยากๆก็บ่ค่อยอยากได้เนาะแต่ว่าอ่านผิดอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า คนแรกนี่ อ่ามีอ้ายโทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายโทนี่ พร้อมครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า อยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะจำนวนเงินนี่หนึ่งล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ แล้วก็คนต่อมาพี่น้องเอ้ยก็ อ่าน้องสะแอมเนาะ พี่สุกัญจนาพี่น้องเอ้ยแล้วก็พี่วิโรจน์ สี่ร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ โอเค แล้วก็ มีเอื้อยลิลี่พร้อมครอบครัวอยู่ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนึ่งล้านกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็พร้อมของบ่าวจัน Channel พร้อมใส่น้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ มีแม่พัดเนาะหรือว่า พี่ พี่พัดนั่นแหละอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยอยู่ อ่าประเทศไทยเนาะ หนึ่งพัน บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีน้องธรรม พินนาเนาะสมภูมิแล้วก็ น้องโมเนาะสมภูมิอยู่ทางฝั่งไทยห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ พี่ วัชลาพร อยู่ทางฝั่งไทยห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็มี นางละออเนาะสุปานพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยเนาะกะ อ่าห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็มีนางปิยดาเนาะพี่น้องเนาะ ภูพนินพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะ สองพัน บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีเมสุริ โมกบรึงเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ห้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็มีพี่อิ๋วพี่โป้เนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องห้าร้อยบาทคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ มีเมตุนแล้วก็พี่ดวงพรเนาะอยู่ทางฝั่งไทยห้าร้อยบาทพี่น้องเนาะ แล้วก็พ่อสนอเนืองอ่อนเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเก้าร้อยบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม แล้วก็มีพี่น้อยอยู่ทางฝั่งไทยก็ห้าร้อยบาทคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็มีพี่ฟ้าเนาะออน อยู่ทางออสเตรเลียพี่น้องเอ้ยก็ห้าร้อยบาทคือกันเนาะ อ่าแล้วก็มีพี่สิริวัลเนาะอยู่ทางฝั่งไทย สองพัน บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็มีแม่น้อยเนาะอยู่ทางอันน่ะ ต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเนาะอ่า หนึ่งพัน บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ มี นางสาวจำลองเนาะเผือกพันธุ์พี่น้องอยู่ทาง เอฟ ซี พังไทยว่าซั่นโอ้ หนึ่งพัน บาท เพิ่นก็ได้ฝากมาร่วมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มีนางศิริรัตน์เนาะอ่า เทมเอ่อเทมรัตนะ เนาะอ่ามาวงพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย ก็ หนึ่งพัน บาทคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืม แล้วก็นางสาวเอ็มมิลีเนาะอยู่ทางต่างประเทศ คือกันพี่น้องเอ้ย อ่า หนึ่งพัน บาทเนาะ แล้วก็ พี่โสติอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย สองพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่ารายชื่อก็ตามบ่เตียงอ่านไปเด้อพี่น้องเด้อถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าบางทีก็ อ่ เป็นพี่น้องเพิ่นน่ะคนไทยแต่ว่า อ่าไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศจังซี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็บางเทื่อก็บอกว่าอยู่ฝั่งไทยเนาะบางเทื่อเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศแต่ว่าเพิ่นเป็นคนไทยนะพี่น้องเอ้ย ก็มีคือกันเนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนที่ได้อันน่ะสมทบหรือว่า อยากทำบุญในวัดป่านาคาธิบดีมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ พ่อแม่พี่น้องให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเด้อเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะเอาบุญเอากุศลนำกันสำหรับรอบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าทำบุญกับอ่าพระพุทธศาสนาเนาะหรือว่าทำบ่อนอยู่ของพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้บุญหลายๆเด้อบ่ว่าสิพี่น้องสิเฮ็ดอ่าธุรกิจทำการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นและ อ่าเจริญรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปพ่อแม่พี่น้องสาธุเนาะเอาสำหรับอ่า มื้อนี้ก็บ่เตียงก็สิเอาอันน่ะซองเข้าไปมอบก่อนพี่น้องเอ้ยมันค่อยค่ำลงแลงแล้วตะเว็นก็ สิตกดินกันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าพาไปมอบแล้วก็บ่เตียงก็สิพาเมือพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะพอดีเพิ่นก็ย่าเพิ่นก็อยู่วัดพอดีมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยก็มาฮอด อ่าย่าเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่เตียงก็กราบนมัสการย่าก่อนพี่น้องเอ้ย
เจริญพร
อืมโดยโอ้ยังเก็บกวาดยังบ่แล้วเนาะย่าเนาะ
ยังยัง
โอ้งานเมื่อวานนี่บ่ย่า
แม่น
<laughs> บ่ได้มาซ้ำญาติโยมก็มาร่วมงานหลายอยู่บ่
หลายอยู่
โอ
หลายพอสมควร้
โดยโดยเดี๋ยวขออนุญาต โอ้
พอไหมแต้มไหม
โห
ตอนแต่ลูกไป
<laughs> อยู่วัดตกใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม โอ้พี่น้องเอ้ย ยังดีแต่ฝนบ่ตกบ่ยามเมื่อวาน
ตกไหน
หันเด
ตกตอนเช้าช่วงช่วง
อ๋อ
ช่วงตักบาตรนั่นแหละช่วงเขาสู่เขาพิธีนี่รู้แหละ
เนาะ
อืม
มันก็
ก็เลยได้เสาตั้งกับตั้งเข้ามากับโต๊ะตั้งเข้ามาเสริมก็จะมันนั่งบ่ได้เลยอยู่นี่
โอ้
ต้องได้ไปเสาเข้ามาอีกสองร้อย
โดยอันนี้ของในวัดเองบ่ยาบ่ได้เช่าบ่
แม่ในบริษัทนี่คนในวัด
โอ้อันนี้ซื้อขาดแล้วนี่เนาะ
แม่นเขามาถวาย
โดย
โยมเขามาถวายไว้
โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เตียงก็อ่าเอามาน้ำหลังเนาะ มาถวายน้ำหลังพี่น้องเอ้ยก็จำนวน สาวซองพี่น้องเอ้ย ก็มีผู้หลายผู้น้อยผู้ละห้าร้อยบาทผู้ละพันบาท ผู้ละล้านก็มีเนาะก็ตามศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะบ่เตียงก็สิถวายให้ย่าเพิ่นซะนี่บ่ย่า
แม่น
โอเค ใช้ทั้งลุ่มพี่เด้เนาะ
วางเทิงรถ
บางเทิงหันนี่โนดเนาะ
วางเออวางเทิงวางเทิง
โอเคพี่น้องเอ้ย อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใส่คันเดี๋ยวสิถวายย่าเพิ่นนำกันเดี๋ยวให้อ่าทั้งย่าเพิ่นแล้วก็ให้พรทั้งญาติทั้งโยมพี่น้องเอ้ยเนาะที่ได้ถวายเงินเข้ามาในมื้อนี้เอ้า
อืม
ถวายเด้อย่าเด้อโอ้ย
มาจากใช้แน่จากใช้แน่เนี่ย
อ่าเฮาเขียนเฮาเขียนไว้อยู่แต่อันอ่าย่าให้พรทีเดียวเลยก็ได้เนาะ
เออ ไล่สื่อ ทีที่เราเนาะ
โดยเพราะ
ญาติพี่น้องทางประเทศพุ่นเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าอยู่ฝั่งไทยต่างประเทศแน่หั้นนะก็
อืมต่างประเทศแน่
ก็แต่ว่าเราเขียนชื่อชื่อไว้เบิดแล้วแหละอ่าโดยก็มัน
เออ เขียน
หลายซองเนาะซาวซองพี่น้องเอ้ย
เขียน เขียนลงไว้ใน YouTube ก็เขียนลงไว้เลยเนาะ
โดยเขียนไว้แล้วแต่ว่าเราอ่านแล้ว
เออเออ
เมื่อกี้นี้เราอ่านชื่อเพิ่นเบิดแล้วมีแต่ว่าย่าให้พรเพิ่นรอบเดียวเลยก็ได้เนาะเจ้าเจ้าเจ้า
เอา ออกตนญาติโยมเด้อทางญาติพี่น้องอ่าออกตนญาติโยมอยู่ทางอ่า ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาหรือว่าญาติพี่น้องทางไทยอ่าอยู่ต่างประเทศไทยเนาะได้ได้มารวมอุปโมทนาจตุปัจจัยเนื่องเขาในงานเถราภิเษกสงฆ์เพื่อหารายได้ประกอบส่วนเขาในการสร้างสาพัฒนาวัดว่าศาสนาศาลาหอแจกกุฏิวิหารนี้อาตมาภาพก็ได้หับเลยเด้อจากบ่าวเตียงทองเพิ่นได้เป็นสะพานบุญให้ได้นำมาเอามอบให้อาตมาแล้วอาตมาเองก็บ่มีหยังที่ได้ตอบบุญแทนคุณนกตนญาติโยมก็มีแต่อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณแก้วสามประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาออกตนญาติโยมอยู่ดีมีแห้งทุกกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยพยาโรคาอยู่บันคอยยืนอยู่ดีมีก็จะได้ใครมีทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุ
เอาครับพรเป็นภาษาบาลีเด้อสัพพีติโยวิวัสตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวันตวันตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุตาปจานิโยจตโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังอาสาธ
โดย อืมสา
ุ
ธุ
อ่า ดีมีแห้งสุขกายสุขใจ
โดย
อืม
โอ้ก็ยังบ่แล้วจักเทื่อเนาะย่าเนาะอ่าทาง
เออมันงบประมาณหลาย
ศาลาเราโอ้
เงินสำที่เฮาได้มาธรรมดามันบ่ได้ไปฮอดไสดอก
โดยโดย
เบิ่งเขาเฮ็ดเป็นเจ็ดร้อยแปดร้อยล้าน
แม่นแม่น
กว่าสิแล้วได้
อย่างน้อยนี่ก็ต้องหลักสองสามร้อยล้านจั่งจั่งสิพอ
สองร้อยล้านก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่นั่นก็ยังบ่เสร็จอย่างน้อยก็ได้คือคืบหน้าไปได้อยู่พอ
พอพอพอคืบหน้าไปได้เนาะอืม
อย่างน้อยๆได้โค้ง
ก็อย่างน้อยก็หลักร้อยร้อยกว่าล้านสองร้อยล้านนี่จั่งลงมือเฮ็ดได้เนาะ
อย่างน้อยก็ได้โค้งมัน
อื
อืมอย่างน้อยก็ได้โค้ง
มโดยโดยพอมีด้ำสิบล้านซาวล้านนี่ยังลงมือเฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เอาสมมุติว่าเงินเงินอยู่ในคลังก็เงินเงินที่เขาเฮ็ด
โดย
ถวายกฐินปีปีกาปีที่แล้วนี่เนาะ
โดโดยโดยโดย
เจ็ดสิบเอ็ดล้าน
โดย
กับบวกใส่เงินที่ว่าทีมงานยูทูบเบอร์โดยเฉพาะคือพอเบาเตียงทองนำมาให้ก็ห้าสิบล้าน
โดยโดย โดย
รวมแล้วก็ร้อยร้อยสามล้านไม่ได้ไปหอไสแหละงบประมาณก็ได้เท่านี้
โดยได้ส่ำนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่าได้อีกจักจักสองร้อยล้านนี่ได้บ่โครงมันยะ
โค้งมันน่าจะได้แต่แต่ว่ามันได้แต่โค้งนั่นแหละกระเบื้องก็ว่าไปอีกแนวนึงเลยนะ
โอ้ ได้แต่โครงอีก แล้วก็อันก็บ่แนวมุงก็จั่งว่ากันอีกแนวหนึ่งเนาะ
แนวมุ่งก็ว่าไปหนึ่งในมุ่งเขาจะมีวิธีโดยบางทีเขาก็เขาจะหาเอาต้นยาโยมมาเอากระเบื้องมาไว้แล้วก็ ให้เขาเอาต้นยาโยมเข้ามาบูชา
โอ
บูชาแผ่นละ ผู้ละแผ่น
้ อือๆๆๆๆ
ผู้ละแผ่นสองแผ่นมันร้อยคนสองร้อยคนมันก็สิได้ได้อยู่ตัวเนาะ
แม่
ไอ้นั่นน่ะเอาวิธีนั่นเอา
นๆๆๆโอ
สำคัญจะขึ้นโค้งไว้ให้มันได้ขึ้นโค้ง
้ สำคัญนี่จะได้โครงก่อน
ให้ได้โค้งแล้วก่อน
โดยตอนนี้เงินที่ที่ที่ขึ้นโครงนี่
อืม
ได้ได้เท่าใดแล้วยาคิด
เดี๋ยวนี้นะมันบ่มีแล้ว
โดย ยังบ่มีเลยเนาะ
เออ
ป๊อพี่น้องเอ้ย
มีบ่าวมีบ่าวเสียงกับบ่าวบุญเอามาให้ก็รวมแล้วก็ประมาณเงินอยู่เจ็ดล้านอยู่หั่น
โดย
เออเพิ่นก็เลยสะสมไว้ให้
มัน มันสิบซาวล้านนี่มันเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะโดย
บ่ได้บ่ได้ขึ้นมันก็บ่ได้เพราะกระเทินมันสิเฮ็ดหยังได้
เอ่ออย่างน้อยก็จักร้อยปลายล้านพี่น้องเอ้ยหรือว่า
เออคันว่า ซื้อวัสดุมันทิ่มไว้เดี๋ยวมันก็สิขึ้นสนิมไว้ซั่นน่ะบ่ได้ดอก
โดย เป็นถ้าเป็นเงินบาทก็บ่ต่ำกว่าสี่ห้าแสนบาทเนาะยาเนาะจั่งจั่งสิเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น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  ถามหมู่พวกที่เขาเฮ็ดอยู่ในเมืองนะเขาเฮ็ดเขาขึ้นโค้งขึ้นหยังแล้วเนาะยกยอดโซฟาแล้วเรียบร้อยแล้วเก้าร้อยล้านพันล้านพันกว่าล้านเออเออเออเอาโลด
โดย โด ย โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย <sighs> อ้าถ้าได้จั่งใดก็
สุวรรณนี่วัสดุก็แพงๆเนาะ
<laughs> แม่นแม่นแม่นเหล็กหลาก็ขึ้นเป็น
เหล็กแตะกอนนี่เหล็กสิบเหล็กเหล็กสิบสี่นี่ข้อยซื้อเจ็ดเก้าเดี๋ยวนี้แสนปลายอ่ะคือเบิ่งเอา
เนาะ อื ม เลยครึ่งเลยเนาะยาเนาะ
เออช่วงข้อยเฮ็ดยังดีเด้นี่เจ็ดเก้านี่ข้อยซื้อนี่
แม่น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 
อืม
ป๊อพี่น้องจักว่าสิบ่ได้เนาะคำว่า
เออ
อ่าลำลำหลักร้อยสองร้อยล้านนี่พี่น้องเหล็กนี่ก็ป๊อแพงขนาด
อืมอืม เหล็กกอง
เพราะว่าต้องเฮ็ดโครงเหล็กเนาะยาเนาะ
เหล็กกองกองหนึ่งเซน ยกตัวอย่างว่าหาคูณสิบนี่ กองละสองแสนปลายอะเด้
โอ
สองแสนสี่ล่ะ
้โดยอันนี้ยาซื้อนี่แบบว่าเป็นร้านแบบเพิ่นส่งมาเลยบ่ยา
แม่นแล้วยังส่ง
อันนี้ราคาส่งแล้วนี่บ่
ราคาส่งคือ
โอ
คือเขามาส่ง้ให้วัดเฮ็ดวัดนี่เขาเขาขอเขาขอทัดราคาราคาส่งราคาราคาจากบริษัท
ต้อง ต้อง อื มต้องต้อง
เขาบ่ได้คิดกำไร
แม่นแม่นแม่น
อืม
คือต้องแบบว่าเพิ่นเอาต่อทุนมาว่าง่ายเนาะ
เอาต่อทุนมาซื้อๆมาให้เฮานี่ว่างานราคาบริษัทเลยมานะเอ่อ
<laughs> แม น
ให้วัดนะ
ป๊าขนาดนั้นก็ยังว่าแพงอยู่ควรเนาะ
อืมอืม
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยถ้า คำว่า ราคาธรรมดาปกติก็หนักไปกว่าหั้นอีกเนาะยาเนาะโอ
หนักหนักหนักแม่นแม่น้
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เอ้าก็มีแต่ว่า จั่งใดก็ฝากถึงอันน่ะให้ยาถึงฝาก
เออฝากถึงเออขอฝากถึงออกให้ตรงญาติโยมเด้อ ผู้มีจิตใจ
โดย
อ่าที่จะสร้างน้ำตักน้ำก็ทำบุญร่วมบริจาค ในการสร้างสาพัฒนาสร้างศาลาหอแจกเด้อหอแจกที่บ่ทันได้แล้วนะเออหรือศาลาการประเรียน
โดย
ภาษาไทยก็ศาลาการประเรียนภาษาลาวก็ว่าหอแจกหรือศาลาองค์ธรรมเนาะ
โดย อืม
อยู่บ้านเฮาทั้งพี่น้องทั้งสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ หรือทั้งพี่น้องทั้งไทยก็ได้
อืม เจ้า
เอาแล้วก็ขออ่าผมบริจาคมาผ่านทาง อ่าบ่าวเตียงทองเด้อให้บ่าวเตียงทองนำมาถวายมามอบให้
โด ย เจ้าเจ้าเจ้าเอาคนละห้าคนละสิบคนละเล็กละน้อยก็
อืม เออคนหาคนคิดนั่นแหละ
หวังว่าคนสิพออีกมันเนาะยาเนาะ
แม่เออแม่แม่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละ
โดยโดย พี่น้องเอ้ย
อืม
มันก็สำคัญหลายเนาะยาเนาะ
แม่สำคัญคือจังซี่แล้วคันบ่มีแนวนี้
ฝนตกผัดที่ได้เนาะ
เออ
พระสงฆ์องค์เจ้าก็บ่จักความสิอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม บ่มีบางเฮาไปตั้งกลางเต็นท์แบบนี้ก็จะโอ้ก็ลำบากพอสมควรอยู่เด้
ลำบาก ลำบากโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่ามันอาจจะเป็นงานหนักในนิดนึงเพราะว่ามันใหญ่เนาะยาเนาะ
อืมอืม ใหญ่แม่มันใหญ่
มันโครงสร้างมันใหญ่เลยมันมัน
โครงสร้างใหญ่
มันแบบบ่พอง่ายนะพี่น้องเอ้ยถ้าน้อยๆอะเปาะอยู่มันก็ระดับร้อย สองร้อยล้านนี่ก็พอเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่านี่ คือเฮ็ดมาแล้วก็บ่ต่ำกว่าโอ้ จังได๋ บ่เตียงก็ขอตัวลาเนาะยาเนาะบัดนี้สิขอตัวกลับพี่น้องเอ้ย
เออเออเอออ่ะ เจริญพรเด้อสุขกายสุขใจ
ก็ได้อันน่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอันน่ะ ซองมามอบให้ย่าเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ก็ เฮ็ดจักซองรอบนี้ยา
บ่ได้พิมพ์หลายได้พิมพ์ประมาณห้าร้อยซองเท่านั้นเอง
โอ
บ่เฮ็ดงานลวกๆมัน้ใกล้มันจ่อเวลามันจ่อต้นโยมมันก็บอกจ่อเกิน
โดยก็เฮ็ดเฮ็ดแบบด่วนแน่เนาะ
เฮ็ดด่วนแล้วก็เฮ็ดลวกๆเอาซื่อๆนี่ง่ายๆซื่อบ่ได้จัดพิธีใหญ่โตมโหฬารนี่หยัง
โดย โดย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 
ปัจจัยที่โยมมา มาโม่มาบริจาคเนาะรวมทั้งหมดก็ได้อยู่ยี่สิบเก้าล้าน
โอ้งานงานงานที่ผ่านมานี่เนาะยี่สิบเก้าล้านพี่น้องเอ้ย
อ่าเงินกีบ งานนี้เอองานนี้ยี่สิบเก้าล้านเงินกีบ
อ่า
อ่าแล้วเงินเงินบาทก็ สามพัน บาท สามพันหกร้อย ห้าสิบบาท
โอ้
เงินดอลลาร์หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะเออ
โดยโดยถ้ารวมทั้งของบ่เตียงเนี่ยก็จะน่าจะได้อยู่ประมาณสามสิบปลายล้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ เออเออเออ
เนาะรอบนี้ก็ เอาพี่น้องเอ้ยก็ อ่าบางว่ามันสิพอแล้วก็สิให้มันแล้วเนาะเดี๋ยวบ่เตียงก็สิพาพี่น้องไปเลาะชมเบิ่งจักเล็กจักน้อยแล้วก็สิขอตัวกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็น้องขอกลับเด้อยาเด้อโดย
เอา ตอนเด้อสุขกายสุขใจ
ไปก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็
พี่น้องเอ้ย
อ่าบ่เตียงก็สิพาพี่พาน้อง เลาะเบิ่งจักเล็กจักน้อยก็ยังคือเก่าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่ามันโครงสร้างมันใหญ่แฮงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าป๊อขนาดว่าหญ้าเพิ่นเฮ็ดนี่ตั้งแต่ตอนอันน่ะ เหล็กทันได้แพงได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเหล็กเทคานขึ้นแล้วก็เฮ็ดเสา ขึ้นไปนี่ก็เบิดร้อยกว่าล้านได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเหล็กแพงคือช่วงนี้นี่แม่น แม่นบ่ได้หยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊อ โต พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดงานจัดงานรอบนี้ก็ได้อยู่ ยี่สิบเก้าล้านปลายแล้วก็ประมาณสามสิบปลายล้านอ่าสำหรับรวมของบ่เตียงเอามานะพี่น้องเนาะ อืมแต่ว่าเพิ่น จัดอีกจักหลายๆเทื่อก็น่าจะได้จักร้อยล้านสองร้อยล้านก็น่าจะขึ้นโค้งได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นโค้งแล้วก็ อ่า อ่า เพปัจจัยเรื่องกระเบื้องบัดนี้เนาะคนละแผ่นสองแผ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตามย่าเพิ่นว่าก็ค่อยไปเนาะค่อยกระดึบกระดึบไปทีละเล็กทีละน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็โครงสร้างนี่ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย แทบสิว่าเป็นศาลาที่ใหญ่ที่สุดในแขวงสะหวันนะเขตก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย ย่าเพิ่นว่ามาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ป๊อ เพื่อสิเฮ็ดแล้วสมบูรณ์เบิดนี่บ่ต่ำกว่าระดับ หลักสิบล้านบาทพี่น้องเอ้ย โอ้โตเนาะ ก็เฮาจังใดก็ อ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆแหละเนาะที่ได้ร่วมอ่าสมทบกันมาคนละเล็กคนน้อยพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเอาบุญเอากุศลได้บุญได้กุศลนำกันเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยอิ่มบุญอิ่มกุศลเนาะที่ได้นำซองได้นำเงินของพ่อแม่พี่น้องมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงพบเจอแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะสาธุเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่อยค่ำลงแลงแล้วก็สิขอตัวกลับบ้านกลับช่องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้อง